สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นสมาชิกอปพสครับ โดยการนำของผอดี องค์กรปกป้องพุทธศาสนาเพื่อสันติ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ได้มายื่นคำร้องต่อประธานกสทช ให้ดำเนินการตรวจสอบดูแล อย่างเข้มข้น และลงโทษอย่างหนักหน่วง เพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ประเทศชาติของเรา เพื่อให้สื่อสารมวลชน อย่าล่วงเกินละเมิดองค์กรพุทธศาสนา อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติที่มีองค์พระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษไทย ทรงเป็นพุทธมามกะ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย โดย ให้ดำเนินการ ทางกฎหมาย กับสื่อสารมวลชนทั่วประเทศ ที่มีเจตนาทุจริตไม่ชอบเซาะก่อนบ่อนทำลาย อย่างชั่วร้าย ต่อพระสงฆ์ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย เพราะพระสงฆ์ เป็นตัวแทนขององค์พระศาสดา เพื่อสืบทอด ศาสนาพุทธ อันเป็นศาสนาประจำชาติของชาติไทย และเป็นศาสนาของโลก ที่ประเทศไทย ควรที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ ของศาสนาพุทธ ในประเทศไทยให้เป็นมรดกโลกแก่ลูกหลานคนไทยสืบไปครับขอบคุณครับ